สวัสดีครับกันทุกท่านทุกท่านนะครับ อันนี้เราอยู่กับเกมใหม่ในไลน์อีกแล้ว จะมาบ่อยโอ้โหจูปีนี้มาบ่อยครับ ก็มาพร้อมกับ เกมที่มีตัว ตอนแรกครับเราจะเห็นว่ามีบราวกับวัวสองพี่น้องไม่ครับ ไม่ใช่พีวัวครับ โอเคพอดก่อน แล้วคุณจะเห็นอะไรครับ รอก่อนครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องครับ โอเค3 2 1โอเค เป็นมาเป็นดาว โอ้ โอ้โห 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 โอ้ยโดนไก่ ไม่กินอู้นี่ครับบาวเต็มไปหมดทั้งโรงงานครับ ทั้งขายอาหารทั้งทำฟาร์มบราวฟาร์ม โอ้ โดนไก่จิกเต็มตัวเลยครับ <laughs> น่าสงสารบาวครับ เป็นช่วงที่บอกได้เลยว่า เกมนี้มาเพียบครับ ตอนนี้ก็มีเกม Brown Farm Line Brown Farm นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ ฟาร์มแน่นอนครับ แต่เป็นน่าจะเป็นฟาร์มแบบ เกมอะไรเนี่ย จำชื่อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องไปดูชื่อ เฮ้ยอันนี้ครับ Brown Farm คุณจะเจอวิดีโอไก่น้อยไก่ แล้วก็คุณถ้าคุณลงทะเบียนครับล่วงหน้า คุณก็จะได้ครับ โอเค ลองลงทะเบียน มันจะเป็นการลงทะเบียนล่วงหน้าหรือเปล่า Open this page online Open พอ Open เสร็จแล้วนะครับก็ มีการลงทะเบียนล่วงหน้าแบบใหม่ครับ เคสผม สีฟ้าๆเนี่ยอ่ะแป๊บหนึ่ง47เฮ้ยอย่าไม่ใช่ครับ45โอเค ก่อนอื่น เราจะได้ เพื่อนมาเป็น Line Brown Farm ก่อนครับ ซึ่งก็มี วัวหมู ไก่ ที่นิยมนั่นแหละครับ ไก่สุดฮา กวนตีนมากวนตูดซะด้วยครับ โอ้ นี่ก็คือ ใบการ์ดแล้วก็ เจเวลหมายเพชรครับ โอเค เข้าไปครับ แล้วก็รอก่อนครับ ก็จะมีแบบนี้ครับ คุณถ้าคุณ ก็ผมไม่รู้แหละครับ ผมก็ไม่รู้ว่า อะไร20อะไร10อะไร5เนี่ย ลองเชิญไปดูครับ อาจจะเป็นการเชิญเพื่อนก็ได้ นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำเชิญเพื่อนเลย โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำเลย เชิญเพื่อน อ่ะ ก่อนอื่นเชิญเพื่อน ต้องเป็นเพื่อนที่เป็นสัตว์ ที่ตั้งเป็นสาธารณะเท่านั้นนะครับเช่น วินใช่เลย ส่งคำเรียกร้องไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วผมก็จะได้ message ให้ Line Farm ครับแล้วผมก็ได้1คนแล้วนะครับก็ต้องไปเชิญอีกหลายหลายคนเลยทีเดียวนะครับ โอเค ก็ผมก็ไม่รู้นะครับว่าลงทะเบียนล่วงหน้าเป็นอะไรนะครับแต่ว่าก็มีอันนี้เชิญเพื่อนครับ ไป LMFT ไป แก้จาก High เป็นเข้ามาใหม่ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับเกมลงทะเบียนกับการลงทะเบียนล่วงหน้า Brown Farm กันนะครับสวัสดีครับ โอเค โดนคู่ไก่ จิกในเกมไหมเนี่ย